ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังและรับชมทางเพจเทศน์แหล่อีสานสำนักเทศน์วัฒนธรรมเสียงทอง และช่อง YouTube ช่องฮักอีสานของกับผมพระมหาเกี่ยวในตอนนี้ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้ หนังสือ นิทานวรรณคดีอีสานบ้านเฮาตั้งแต่เก่าดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่ครั้งตั้งแต่สมัยโบราณแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้แต่งเรื่องเล่าวนี้มานั่นก็คือเรื่อง ผาแดงนางไอ่พญาขอมเฒ่าพังคี อ่าว่าจะเรื่องผาแดงนางไอ่ อ่าพี่น้องสิเคยได้ยินได้ฟังเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ได้มาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งพระมหาเอง ก็ได้นำมาทวนมาเว้ามาเล่ามาจามาเทศน์มาสาธกเป็นวรรณคดีอีสานบ้านเฮาเพื่อจะนำมาเผยแพร่ให้พี่น้องบ้านเฮา เพิ่นว่าของเก่าบ่เล่ามันลืมซั่นเด้ซึ่งท่านพระอาจารย์สดใสจากเมืองขอนแก่นเพิ่นก็ได้ชวนอ่าบันทึกเรื่องนี้ล่ะพี่น้องไว้ๆนี่แหละแล้วก็เรื่องครูน้องอัวอีกเรื่องนึงพี่น้องถ้าติดตามรับชมรับฟังเด้อมื้อนี้อาตมาภาพพระมหาเกียวกสิพรรณนาสาธกเป็นช่วงเป็นบางตอนให้พี่น้องบ้านเฮาได้ยินได้ฟังนั่นก็คือเรื่องผาแดงนางไอ่จะยก กร ผาแดงได้ยินข่าวว่านางไอ่ผู้จบผู้งามสิไปเยี่ยมยามถามข่าวนางไอ่เบิ่งกันนะ ให้กะอย่าเฝ้าตีเด้อพี่น้องเด้อหันมาลองซิมส้มบักนาวสีหวานเวอร์ต้นต่างต้นมันสิส้มต่างกันแซ่บต่างกันจังใดอดถ้าฟังเสียงลูกหลานผู้ขี้ฮ้ายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีเด้อพี่น้องเด้อ
บัดนี้ ลา จางว่าในตอนนี้โยมผู้ของควายท่าเสียเวลาคำลวงเจริญพรโยมทั้งปวง ท่านผู้ฟังอยากรู้เรื่องสดับและเทศนา นา แม่ใหญ่เอ๋ยฉันผู้เทศบ่ได้สาสิเฝ้าเลี้ยงให้ท่านการนิทานยังอยู่ยาวไกลสิเลี้ยงไฟให้มันฮ้อน เนบ่ตัดตอนขันหลังหน้าได้นำมากันเผยแผ่ นำนิทานแต่เก่าแก่จานทวินน้อยผู้แต่งเรื่องเรียบเลียง ไว้คู่สู่ตอน เน บัดนี้มาก้าวย้อนเมืองใหญ่ผาพุงเน อยู่ในดงแดนผาปาวานาอีกแสนสัน นาส่วนว่าผาแดงนั้นหนาวอยู่ปางเกิดหอนแหงในใจเล่งใส่น้องอยากเห็นหน้า แม่ไอ คำเฮย เน อุ้ยเดนัวเจ้าผู้พัวดอกลำ เมียคำคาลาคาแสนวาสนาได้เป็นแฟน หม่อมพนางเสียไข่ บางเอ่ย ละเวเดโนหากว่าบุญได้สมสางนำกันมาแต่ศาสตร์ก่อน คือสิได้ว่าห่วมทอนไปนอน กิ่งกอมสนิน นา ดีใจดีสิได้ไปเห็นหน้าผู้สาวงามที่ลือสาวาสนาบากอาย สิเห็นหน้าแม่ไอ คำ เน กลางคืนเอ๋ยสร้างมาคือนั้นแจ้งอยากเห็นหน้าแม่นางแพงสิสมลือสมสาแน่บ่ดี ส่วนบากอายอยู่ในป่าคิดอยากเห็นคิดอยากพอสิรอแจ้งสว่างใส เนของสิฝากนาไทยเตรียมใส่ห้อยันเริ่มลงแห่คำจงสีงามงามอารามตาได้มองแล้ว เน เวเดโนยามไอเจ้าไปหาน้องเอาแห่คำได้ย่อเยินคือสีสุกแม่นเลื่อนฟ้าได้เห็นหน้ามิงสมอน เน เวเดโนอาทิตย์จนลับขอบฟ้า หอดมือไม้ขันใสสีแสงสุริใสแสงสว่างตายังเศร้า บาจึงเอายังมาบักซ้ำมาขึ้นขี่ขวบมาหนีจากบ้านไปหาลาแม่อนุง เน ผ่านเขาดงแดนไม่เสียงเลี้ยไหลห้องสนัน อาสาจันเพศเป่าเสียงเลี้ยง เท่าข้างชะนีน เน แม่ใหญ่เอ๋ยมาบักสามกะแลนเจได้ลัดป้าพานาดอนเสียงมาหอนนกเขาขันกะจันเสียงขันมันห้อง เนตาเลี้ยวมองไปทางนาเหี่ยวสันสันกะใจสัน มุมปานีหอดปานัน ลมมัน เจเข้าใส่หู เน โอ้ยขวบอยากเห็นแม่ยอดสู่ จึงทนพาอุปสรรคนี่ละเนาะเพิ่นว่าด้วยว่าแรงความรักบ่วันกว่าเก่งยาน เนบ่ทันนั้นก็เลยพ้นดงดอนได้มุมป่าเห็นทงหน้าและบานเห็นแล้วก็เสินใจ ละมาบักสามกะแลนไกล ยจึงหยุดภาคเศร้ามีแห้ง หูว่าจอมแพงนางสิยางมากันทางพี่ตกมาถึงในตอนนี้ไปฟังเบิ่งองค์ที่สองเด้อโยมเด้อจันสดใสเพิ่นสิได้ว่าฟังสำเนียงเสียงแหล่แปรประธรรมให้เศร้าซาพันละนาเด้อต่อเรื่องเป็นก้อนแหลม เน เพียนสู่ฟัง เอ้ยศรัทธาเจ้า จงรับฟังเอ้ย นอน